สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้ม ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา สิบนาฬิกากับดิฉัน ชนิการสุพิทยาพรกันสักครู่ กองทัพบกรายงานเหตุการณ์ปะทะบริเวณพื้นที่ปราสาทตาเมือน อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ หลังฝ่ายกัมพูชาเปิดฉากยิงเมื่อเช้าวันนี้ พันเอกฤทธชาสุขสุวานนท์รองโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่าวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้า นาทีหน่วยเฉพาะกิจที่ดูแลพื้นที่ปราสาทตาเมือนรายงานว่าได้ยินเสียงอากาศยานไร้คนขับหรือ ยู เอ วี ของฝ่ายกัมพูชาบินวนอยู่บริเวณหน้าปราสาทตาเมือนทน แม้ไม่สามารถตรวจสอบตรวจพบตรวจพบตัวอากาศยานได้ด้วยตาเปล่าแต่สามารถได้ยินเสียงอย่างชัดเจนต่อมาฝ่ายกัมพูชาได้นำอาวุธเข้าสู่ที่ตั้งบริเวณด้านหน้าแนวลวดหนามและพบกำลังพลกัมพูชาจำนวนหกรายพร้อมอาวุธครบมือรวมทั้ง อาร์ พี จี เดินเข้ามาใกล้แนวลวดหนามบริเวณด้านหน้าฐานปฏิบัติการของไทยฝ่ายไทยได้ใช้การตะโกนเจรจาเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งและยกระดับสถานการณ์โดยฝ่ายไทยเฝ้าระวังตลอดแนวชายแดนเพื่อเตรียมรับสถานการณ์อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาประมาณ แปดนาฬิกายี่สิบนาทีฝ่ายกัมพูชาได้เปิดฉากยิงเข้ามาบริเวณตรงข้ามฐานปฏิบัติการทางตะวันออกทางทิศตะวันออกของปราสาทตาเมืองในระยะ ประมาณ สองร้อย เมตรขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกองทัพบกกำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดหากมีข้อมูลเพิ่มเติมจะรายงานความคืบหน้าให้ทราบต่อไป ขณะที่กองทัพบกได้ขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนทุกท่านงดบันทึกภาพนิ่ง คลิปวิดีโอหรือการเผยแพร่ข้อมูลใดๆที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนย้ายกำลังพลยุทโธปกรณ์หรือยานพาหนะทางทหารขนาดใหญ่รวมถึงการระบุสถานที่หรือเส้นทางการเคลื่อนย้ายไม่ว่าจะโดยทางตรงหรือทางอ้อมผ่านช่องทางสื่อสาธารณะหรือสื่อออนไลน์ในทุกพื้นที่ทั่วประเทศทั้งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลด้านความมั่นคงถูกนำไปใช้โดยกลุ่มผู้ไม่หวังดีอันอาจนำไปสู่การบิดเบือนข้อเท็จจริงหรือสร้างความเสียหายต่อความน่าเชื่อถือและความปลอดภัยทางทหาร กองทัพบกตระหนักถึงความสำคัญของการดำเนินภารกิจด้วยความเรียบร้อยปลอดภัยและมีเอกภาพจึงขอความร่วมมือจากประชาชนทุกภาคส่วนในการหลีกเลี่ยงการเผยแพร่ข้อมูลที่อาจกระทบต่อการปฏิบัติภารกิจของกำลังพลในพื้นที่เพื่อให้กองทัพสามารถทำหน้าที่การพิทักษ์อธิปไตยและดูแลความปลอดภัยของประชาชนโดยรอบพื้นที่ปฏิบัติการได้อย่างเต็มศักยภาพกองทัพขอขอบคุณในความเข้าใจความร่วมมือและกำลังใจที่ประชาชนมีให้แก่กำลังพลเสมอมาและขอยืนยันว่ากองทัพจะปฏิบัติภารกิจในการปกป้องประเทศชาติด้วยความเสียสละและมุ่งมั่นเพื่อสร้างความสงบสุขให้แก่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียวเข้มข้นเข้าเนื้อเพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
เมื่อ เก้านาฬิกายี่สิบนาทีกองทัพบกพบการประทะเพิ่มเติมตลอดแนวพื้นที่ผามออีแดงปราสาทเขาพระวิหารพบฝ่ายกัมพูชาเปิดฉากใช้อาวุธทุกชนิดและ บี เอ็ม สองหนึ่ง ส่วนฝ่ายไทยเข้าปะทะตามแผนพร้อมตอบโต้ปืนใหญ่สนาม รับชมทันข่าวครั้งต่อไปเวลา สิบสี่นาฬิกาสวัสดีค่ะ